นี้ขอไปเร็วๆเลยเพื่อจะให้ทุกท่านได้กลับบ้านกัน อยากจะเอาชนะกรรมให้รวดเร็วให้ท่านศึกษาพระศาสนาให้ถูกต้องนะครับจนมีความศรัทธาในกรรมวิบากอย่างถูกต้องเป็นหนึ่งในศรัทธาสี่นะพระพุทธเจ้าท่านไม่สรรเสริญให้ศรัทธาอะไรมีอยู่สี่อย่างเธอพึงศรัทธากรรมเป็นของของตนกรรมเป็นเครื่องให้ผลกรรมเป็นแดนเกิดเป็นเครื่องติดตามเธอจะทำกรรมใดไว้จะได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป สุดท้ายเมื่อเธอศรัทธากรรมอย่างถูกต้องแล้วเธอถึงจะมาศรัทธาปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าอย่างถูกต้องได้ถ้าเธอไม่มีความศรัทธากรรมวิบากอย่างถูกต้องมาอย่าหมายใจเข้าใจในการตรัสรู้ของตถาคตเลยนะครับสำนึกให้เป็นอภัยให้เป็นตั้งสัจจะอธิษฐานให้เป็นนะครับเปลี่ยนนิสัยที่เสียที่สุดก่อนส่งผลกระทบให้เป็นแรงนะครับ เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนนิสัยที่เสียที่สุดได้เรื่องหนึ่งนะครับกินเหล้าหรือเรื่องอะไรก็ตาม เปลี่ยนมันออกชีวิตเปลี่ยนจริงๆนะครับแค่เรื่องเดียวเราจะเห็นชัด ให้ทานให้ถูกต้องรู้แล้วนะครับว่าอานุภาพของการให้ทานเป็นยังไงอย่าลืมนะพระอรหันต์ที่บ้านนะครับแหล่งปั่นหุ้นบุญที่ใหญ่ที่สุด รักษาศีลให้บริสุทธิ์บริบูรณ์นะครับอย่างน้อยหนึ่งข้อถ้าใครเจ็บออดๆแอดแอดสัจจะของชาตินี้ที่ต้องมาทำก็คืออย่าเบียดเบียนชีวิตสัตว์นะฮะ ถ้าใครที่ตอนนี้ไม่มีเงินเป็นหนี้ล้นพ้นตัวสัจจะในชาตินี้ก็คืออย่าโกงใครอย่าทำให้ทรัพย์ใครพินาศนะครับคือมาแก้กันนะฮะ ทำวิปัสสนากรรมฐานบ้างก็เพื่อให้เห็นโทษเห็นภัยของวัฏจักรนะครับ เห็นโทษเห็นภัยของการมีชีวิตที่วนอยู่ตะพึดตะพืออยู่ตรงนี้ และสุ่มเสี่ยงลงสู่อบายภูมิได้ง่ายกว่าการขึ้นไปสู่สุคติภูมิใช่ไหมฮะ ไม่ว่าอะไรก็ตามบีบคั้นไปหมดเจ้านายเพื่อนฝูงสิ่งแวดล้อมมันพร้อมที่จะให้ทำให้เราทำผิดได้อยู่ตลอดเวลานะครับ สังเกตความจริงนะครับมีสติเท่าทันความจริงช่างเปรียบช่างเทียบซะหน่อย วิปัสสนาก็คือการคิดวิจารณญาณการเปรียบเทียบนั่นแหละถ้าท่านก่อนที่จะเลิกเหล้าได้นะ และพอเลิกเหล้าปั๊บผลมันต่างกันที่สุขภาพที่ใจที่ครอบครัวยังไง ก่อนที่จะเลิกเป็นคนขี้น้อยใจสามีได้ขี้ด่าเก่งได้ แล้วพอเราตั้งใจเลิกปั๊บมันต่างกันยังไงสังเกตเข้ามาที่หัวใจนะครับ เนี่ยเป็นวิปัสสนาแล้ว นะครับ ไม่ต้องมาสูงส่งถึงขั้นมาดูจิตที่มัน ลึกซึ้งในการตัดวัฏจักร เริ่มจากสิ่งตรงนี้ก่อนนะครับ วันนี้สิ่งที่อยากให้กลับไปนะครับเดี๋ยวจะเปลืองเวลาท่านก็คือข้อที่1ปลูกสัมมาทิฏฐิให้ได้นะครับสัมมาทิฏฐิ10อย่างท่านรู้ไหมครับว่าสัมมาทิฏฐิ10อย่างในศาสนามีอะไร พุทธศาสนิกชนใครนับถือพุทธศาสนายกมือครับ เพียบสัมมาทิฏฐิ10มีอะไรไหมครับ โอ้ย แปลกนะ พวกเราบอกกันพวกเราเป็นพุทธศาสนิกชนกันแต่ทำไมเวลาเราพูดถึงแก่นของศาสนาพุทธอย่างเงี้ยเราถึงไม่รู้ผมเชื่อว่าพวกท่านมีกันแต่ไม่รู้ฟังนะครับวันนี้ท่านมีสัมมาทิฏฐิที่เรียกว่าเป็นบุญใหญ่แล้วหรือยังนับอย่างนี้นะครับข้อที่หนึ่ง การให้มีผล เชื่อนะครับว่าการให้ทานมีผลให้เดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้อาจจะไม่ได้กลับมาเป็นตัวสิ่งนั้นแต่มันได้ความโล่งโปร่งเบาในหัวใจการให้มีผลนะครับอย่างที่สอง เคารพ บูชามีผล เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แค่เคารพและถือเป็นที่พึ่งเนี่ยนะมีอานุภาพเคารพบิดามารดาเคารพเจ้านายจนมีในพระไตรปิฎกพูดถึง ปัจจายิกกรรมกรรมที่เกี่ยวกับการเคารพกันเคารพบิดามารดาพี่ชายมีผลเป็นบุญ อย่างที่สาม อ่อนน้อมถ่อมตนมีผล เป็นบุญแค่อ่อนน้อมถ่อมตนสามารถช่วยให้ท่านในภพชาติหน้าหรือแม้ปลายภพชาตินี้เป็นที่รักและ มีผิวพรรณหน้าตาที่สวยงามได้นะครับสามข้อแล้วนะมีหมดใช่ไหมครับมีหมดในนี้เชื่อแต่ไม่รู้ข้อที่สี่ บิดามีคุณ รู้ซะนะครับ ทำไมพระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องพวกนี้บิดามีคุณข้อที่ห้ามารดามีคุณ ข้อที่หกมีผลของกรรมดี ข้อที่เจ็ดมีผลของกรรมชั่ว หรือนี่รู้แล้วนะครับว่าเราเรียนเรื่องกรรมนะ ข้อที่แปด โลกนี้มีโลกหน้ามี โอเคไหม คือมีปัจจุบันชาติมีอนาคตชาติ มีวันนี้มีเมื่อวาน เราไม่รู้หรอกครับว่าอดีตชาติมีจริงหรือเปล่าแต่เรารู้แน่ว่าเมื่อวาน เราผ่านมา แล้วเรารู้แน่ว่าจะมีพรุ่งนี้ทั้งที่ยังไม่เห็น ข้อที่9ฟังนะ เชื่อว่าโอปาติกะผุดเกิดมีจริง เชื่อว่ามียักษ์นาคครุฑคนธรรพ์กุมภัณฑ์ผีปีศาจอสูรมารพรหมอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสแม้ตาไม่เห็น แต่เราเชื่อเหมือนกับที่ยุคหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นเชื้อโรคแต่พอมีกล้องจุลทรรศน์เราก็ได้เห็นมัน นะครับ ถ้ามีใครมี9ข้อนี้ ครบ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆท่านมีบุญใหญ่มากกว่าให้ทานอีกนะครับ ท่านครบอย่างเป็นน้ำใสใจจริงมั่น